ามหมื่นนะเจ๊ เจ๊ครับ คนนั้นก็ยกสามหมื่นเจ๊ เจ๊อย่าเพิ่งมาสองหมื่นสาม <laughs> ขอไปด้วยครับสามหมื่นห้า
สาม หมื่นห้า
thirty five thirty five thousand สี่หมื่นครับ forty ห้าหมื่นครับ
thirty-five thousand
fifty fifty thousand มันเป็นเสื้อที่โคตรจะมีความหมาย
โอ้
คุณคิดดูมันเป็นความทรงจำเหมือนแบบ เหมือนนักกีฬาใส่รองเท้าคู่นี้ลงไปคัดออดิชั่นแล้วแบบได้เป็นทีมชาติอ่ะ เฮ้ยมันมันหายากมาก มันไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะว่าในชีวิตน้องบอสตอนนี้เขาอยู่ในวงการบันเทิงแล้ว ความทรงจำนี้มันมีเพียงแค่ครั้งเดียวครับ ห้าหมื่นครับ ห้าหมื่น ห้าหมื่นพูดเป็นเล่น five five fifty five fifty five ห้าหมื่นห้าครับ ห้าหมื่นห้าผมบอกเลยว่าหกหมื่น sixty thousand ผมบอกเลยนะคนที่ขึ้นมานะ
หกหมื่น
ได้เสื้อตัวนี้จากน้องบอส น้องบอสจะถอดแล้วใส่ให้ น้องบอสจะถอดแล้วใส่ให้ ไม่ได้รับจากมืออย่างเดียวใส่ให้ด้วย sixty thousand หกหมื่นบาทครับ หกหมื่นบาท ผมว่ามันไม่ควรหยุดอยู่แค่นี้กับความทรงจำ มีลายเซ็นอยู่ด้านหลังด้วยนะ นี่ มีลายเซ็นอยู่ด้านหลังด้วยนะ มีลายเซ็นอยู่ด้านหลัง ตอนนี้คนที่ประมูลด้านหน้าบอกว่าขอเข้ามาประมูลด้วยได้ไหม หกหมื่น หกหมื่นฮะ
หกหมื่นครับ
หกหมื่น